ทำเตี้ยรึมเลยนี่ต้นไรอ่ะนี่นี่ต้นนี้มีรโดดอันันอนไหแม่ทำตงไหนเตี้ยนะตรงนี้หรอแม่ทำเีย

mình sân mà giờ nó bị lỗ vết rồi nè Tăng tăng đeo hạt đeo hạt Mình đi vô mình đeo hạt Đưa mình này, về. Nên đưa bên đó bên này. đơn thời nữa Thì đưa bên này. Đấy. Đưa quay Nó nè. Nên rồi. Cây đây, cây cái tre. cái kế

นี่ยหละขึ้นเอากอบไปไหนแล้วเมื่อกี้ปูจะเดินหนีเลยเสียงตังตังกอบไปไหนเมื่อกี้ใครกอบมันหายแล้วไม่ได้สิไม่ได้กอบดิเห็นไหม ยกลาเลยยกลาเลยไม่ไม่ใช่คันนู้คันนี้เดินกำังไดนไม่ยู่นะเดินชระชาต่แมตั่งเดินดิเดินชะชาเดี๋ยวเหนื่อยฮะ

ทำเหมือนกันค่เฟสไปต่อเลยลองทำมาด้วยนะ